พอพูดถึงอูฐเนี่ย ภาพแรกที่ลอยมาเลยก็คือทะเลทราย สุดลูกหูลูกตา กับสัตว์ที่แบบอดทนมากๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภาพจำส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นเลย
แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาวันนี้แบบ มันมีเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเจ้าสัตว์ชนิดนี้
ค่ะ น่าสนใจมากจริง
วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลย ทั้งเรื่องต้นกำเนิด วิวัฒนาการ แล้วก็การปรับตัวที่ต้องบอกว่า โห สุดยอดมากของมัน
ๆ ได้เลยค่ะ
คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาเลย คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของอูฐเนี่ยไม่ได้อยู่ในทะเลทรายอย่างที่เราคิดกัน แล้วมันมาจากไหนกันแน่ครับเนี่ย
อันนี้น่าทึ่งมากค่ะ คือต้องย้อนไปไกลเลยถึงทวีปอเมริกาเหนือค่ะ
ฮะ อเมริกาเหนือ จริงเหรอครับ
จริงค่ะ จุดเริ่มต้นบรรพบุรุษอูฐอยู่ที่นั่นเลย ประมาณสัก 40-45 ล้านปีก่อนนู่นเลยค่ะ ในยุคที่เรียกว่า Eocene
โห ยุคอีโอซีนนานมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกำลังเริ่มแบบมีความหลากหลายมากๆบนโลกพอดี
เดี๋ยวนะครับ อเมริกาเหนือไม่ใช่พวกตะวันออกกลางหรือว่าแอฟริกา แล้วหน้าตามันเป็นยังไงครับตอนนั้น คงไม่ใช่แบบที่เราเห็นทุกวันนี้แน่
ไม่เหมือนเลยค่ะ คือฟอสซิลที่เจอบ่งชี้ว่าบรรพบุรุษอูฐยุคแรกๆเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ
ๆ เล็กขนาดไหนครับ
พอๆกับกระต่ายเท่านั้นเองค่ะ
กระต่าย โหไม่น่าเชื่อ
ค่ะ แล้วก็มีสี่นิ้วเท้า ฟันก็ยังไม่เหมือนอูฐปัจจุบันนะคะ ยังไม่เหมาะกับการเคี้ยวพืชหยาบๆในทะเลทรายเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
ค่ะ ต้องใช้เวลาอีกนานเลย หลายสิบล้านปีกว่าจะค่อยๆ ตัวใหญ่ขึ้น คอยาวขึ้น แล้วก็มีลักษณะแบบใกล้เคียงกับที่เราเห็นกัน
โอ้โห วิวัฒนาการนานมาก แล้วจากอเมริกาเหนือมันกระจายไปทั่วโลกได้ยังไงครับ โดยเฉพาะพวกที่กลายเป็นอูฐในโลกเก่าที่เราคุ้นๆกัน
มีการอพยพครั้งใหญ่เกิดขึ้นค่ะ ประมาณ3.5 ถึง 5 ล้านปีก่อน
ครับ
ค่ะ อูฐโบราณกลุ่มหนึ่งเดินทางข้ามช่องแคบเบริง ซึ่งตอนนั้นอาจจะเชื่อมกันด้วยแผ่นดินหรืออาจจะเป็นน้ำขังนะคะ ก็ข้ามไปฝั่งเอเชียแล้วก็แอฟริกา
อ๋อ ช่องแคบเบริง
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ลงใต้ค่ะ ไปเป็นบรรพบุรุษของพวกลาม่าอัลพาก้ากวานาโคในทวีปอเมริกาใต้
อ๋อ พวกนั้นก็เป็นญาติอูฐเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นญาติกัน แต่ที่แปลกก็คือกลุ่มที่ยังอยู่ในอเมริกาเหนือเนี่ย สุดท้ายกลับสูญพันธุ์ไปหมดเลยค่ะ
อ้าวสูญพันธุ์ที่ต้นกำเนิดไปซะงั้น
ใช่ค่ะ น่าเสียดายเหมือนกัน
โห เรื่องการเดินทางนี้ก็น่าทึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีข้อมูลอีกอันที่น่าสนใจมาก ๆ คือ บอกว่าเจอฟอสซิลอูฐยักษ์แถวๆขั้วโลกเหนือของแคนาดาด้วย
ใช่ค่ะใช่ อันนั้นก็เป็นหลักฐานสำคัญเลย
แสดงว่ามันเคยอยู่ในเขตหนาวจัดมาก่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่จากสัตว์เขตหนาวปรับตัวมาอยู่ทะเลทรายร้อนระอุได้ยังไงครับเนี่ยกลไกมันคืออะไร
นี่คือความสุดยอดของการปรับตัวเลยค่ะ แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตมันยืดหยุ่นแค่ไหน เวลาเจอกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
ครับ
การปรับตัวที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือหนอกที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่
ใช่ใช่ครับ ผมก็ได้ยินมาตลอดว่ามันคือถังเก็บน้ำสำรอง
อันนั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนิดหน่อยค่ะ จริงๆ แล้วมันคือก้อนไขมันขนาดใหญ่เลยค่ะ
ไขมันไม่ใช่น้ำ
ไม่ใช่น้ำโดยตรงค่ะ มันคือคลังพลังงานสำรองชั้นเยี่ยมเลยค่ะ เวลาขาดแคลนอาหารหรือน้ำนานๆ เนี่ย ไขมันก้อนเนี้ยก็จะถูกเผาผลาญให้พลังงาน
อ๋อครับ
และที่น่าสนใจคือกระบวนการเผาผลาญไขมันเนี่ย มันมีผลพลอยได้เป็นน้ำส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
อ๋อ ได้น้ำจากไขมันนี่เอง
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นโบนัสในที่แห้งแล้ง แต่ว่าไม่ใช่การเก็บน้ำตรงๆ แบบที่เราคิดกันนะคะ
เข้าใจแล้วครับ
นอกจากนี้ก็มีการปรับตัวอื่นๆ อีก อย่างเช่น ขนตายาวเฝยเลยค่ะ เอาไว้ช่วยกันทราย
ครับผม
แล้วก็จมูกนี่ปิดได้สนิทเลยนะคะ กันทรายเข้า แล้วก็ที่เท้าค่ะ กีบเท้าจะแบนๆกว้าง
อ๋อ ที่ช่วยให้เดินบนทราย
ๆ ใช่เลยค่ะ ช่วยให้เดินบนทรายนุ่มๆ ได้สบายไม่จมลงไปง่ายๆ
โห ครบเครื่องเลย มีหน้าล่ะถึงได้อึดขนาดนั้น อย่างอูฐหนอกเดียว หรือโดรเมดารีที่เราเห็นบ่อยๆ ในสารคดีทะเลทราย เขาว่าทนขาดน้ำได้ตั้ง 30%ของน้ำหนักตัวนี่ แบบเหลือเชื่อจริง
ใช่ค่ะ อูฐหนอกเดียวหรือโดรเมดารีเนี่ย เป็นชนิดที่พบมากที่สุดในโลกเลยค่ะ เกิน 90%เลย มีหนอกเดียวอย่างที่ทราบกัน ปรับตัวเก่งมากกับอากาศร้อนจัด
ๆ ครับ ถิ่นกำเนิดจริง ๆ คือที่ไหนนะครับ
ๆ แถบแอฟริกาเหนือ ตะวันออกกลางค่ะ แต่ตอนนี้กระจายไปหลายที่มากๆ แม้แต่ออสเตรเลียก็มีอูฐหนอกเดียวเยอะเลยค่ะ
โอ้โห ไปถึงออสเตรเลียเลย แล้วมีพันธุ์ไหนอีกบ้างครับ นอกจากหนอกเดียว
ก็จะมีอูฐสองหนอกค่ะ หรือ Bactrian Camel
ชื่อก็บอกเลยสองหนอก
ค่ะ พวกนี้จะมีสองหนอก ขนจะหนากว่าอูฐหนอกเดียวอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าต้องทนอากาศหนาวได้ดีกว่า
อ๋อ เหมาะกับที่เย็นกว่า
ใช่ค่ะ จะพบในเขตที่หนาวเย็นกว่า อย่างแถบเอเชียกลาง เอเชียตะวันออก
ครับ
แล้วก็มีอีกชนิดที่แบบน่าเป็นห่วงมากๆ คืออูฐสองหนอกป่า หรือ Wild Bactrian Camel ค่ะ
เอ้า มีแบบป่าด้วยเหรอครับ ต่างจากที่เลี้ยงยังไง
ต่างกันค่ะ ถือเป็นคนละสายพันธุ์ย่อยเลยนะคะ พวกนี้เป็นสัตว์ป่าจริง ๆ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่หลุดไป แล้วก็หายากมากๆค่ะ พบแค่ในบางพื้นที่ของมองโกเลียกับจีน
แล้วสถานะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้คือใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งแล้วค่ะ น่าเป็นห่วงมาก
โห น่าเสียดายจัง แสดงว่าแต่ละชนิดก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่ต่างกันไปเลยนะครับ ทั้งร้อนจัด หนาวจัด
ๆ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเจ้าอูฐหนอกเดียวที่ปรับตัวกับความร้อนเก่งๆนี่เองสินะครับ ที่ผูกพันกับมนุษย์ในพื้นที่แห้งแล้งมานานมาก
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะอูฐหนอกเดียวเนี่ยกลายเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ในการดำรงชีวิตของผู้คนในทะเลทรายมาเป็นพันๆปีแล้ว ความอดทนของมันเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้การเดินทางการค้าขาย ข้ามทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยมันเป็นไปได้
ถึงได้ฉายาว่าเรือแห่งทะเลทราย
ใช่ค่ะ สมชื่อเลย แล้วไม่ใช่แค่เรื่องเดินทางนะคะ เนื้อนมหรือแม้แต่ขนก็ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยค่ะ
โอ้โห ครบวงจรจริง ๆ
ค่ะ
สรุปแล้วจากจุดเริ่มต้นที่ไม่คาดฝันเลยในอเมริกาเหนือ แถมอาจจะเคยอยู่ในที่หนาวมาก่อนด้วยซ้ำ แล้วก็วิวัฒนาการปรับตัวแบบสุดขั้วจนกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของทะเลทราย เรื่องราวของอูฐนี่มันซับซ้อนแล้วก็แบบน่าทึ่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องราวของการปรับตัวที่น่าทึ่งมาก
ครับ
แล้วพอเรามองย้อนไปเห็นความสามารถในการปรับตัวอันน่าทึ่งของมัน ต่อการเปลี่ยนแปลงในอดีตแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราอดคิดถึงปัจจุบันกับอนาคตไม่ได้นะคะ
มาถึงเรื่อง climate change หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ในยุคที่สภาพภูมิอากาศโลกกำลังเปลี่ยนแปลงรุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ สัตว์ที่เคยได้ชื่อว่าปรับตัวเก่งอย่างอูฐเนี่ยกำลังเจอกับความท้าทายแบบไหนอยู่บ้าง แล้วมันจะยังสามารถปรับตัวรับมือกับโลกที่เปลี่ยนไปในศตวรรษนี้ได้อีกหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่น่าติดตามกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ